ผ่านไปแล้วสำหรับรอบผลประกอบการงวดครึ่งปีแรกของปี 2565 สิ่งที่นักลงทุนต่างเฝ้ารอนั่นก็คือเงินปันผลระหว่างกาล ดังนั้นคลิปนี้ Wealthy Thai จึงได้รวบรวม 4 หุ้นปันผลที่ต่างคาดว่าจะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาล ซึ่งจะมีหุ้นอะไรบ้าง และจะให้ผลตอบแทนน่าสนใจแค่ไหน Wealthy Thai หาคำตอบมาให้แล้ว เริ่มจาก SCC นักวิเคราะห์คงมุมมองบวกหลังราคาน้ำมันดิบอ่อนตัวลง และบริษัทยังได้รับประโยชน์จากเงินบาทที่อ่อนค่า เนื่องจากมีสัดส่วนรายได้จากการส่งออก คาดเงินปันผลงวดครึ่งปีแรกของปี 65 ที่หุ้นละ 5-6 บาท DRT นักวิเคราะห์คาดเงินปันผลระหว่างกาล งวดครึ่งปีแรกของปี 65 ไว้ที่ 0.22 บาท รวมทั้งคาดแนวโน้มไตรมาส 2/65 กำไรยังเติบโตต่อจากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยเดือนพฤษภาคมมีการปรับขึ้นราคาขายอีกรอบด้วย ลลิน นักวิเคราะห์คาดการเงินปันผลระหว่างกาล งวดครึ่งปีแรกของปี 65 ไว้ที่ 0.30 บาท โดยมองว่ากำไรไตรมาส 2 จะเติบโตได้เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและจากไตรมาสก่อน เนื่องจากบางโครงการที่โอนล่าช้าในไตรมาสแรกเลื่อนมาโอนในไตรมาสนี้ สุดท้าย LS นักวิเคราะห์คาดเงินปันผลระหว่างกาล งวดครึ่งปีแรกของปี 65 ไว้ที่ 0.25 บาท แนวโน้มกำไรสุทธิไตรมาส 2 คาดว่าจะเติบโตได้ทั้งจากช่วงเดียวกันของปีก่อน และจากไตรมาสก่อน เนื่องจากยอดโอนที่เพิ่มขึ้นและส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมดีขึ้น สำหรับ 4 หุ้นที่ Wealthy Thai รวบรวมมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมีอีกหลายหุ้นที่จะมีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล เราหวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อย หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Wealthy Thai ด้วยนะครับ